สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางค่ะ ร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางฮ่องฮีนะคะอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้มียางเปอร์เซ็นต์นะคะ เก๋งกระบะนะคะ มีมาเข้าใหม่สวยๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นเก๋งขอบ สิบสี่ นะคะ ใครกำลังมองหาขอบ สิบสี่ นะคะ จะมีตั้งแต่ หนึ่งหกห้า นี่ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งหกห้า หกห้า สิบสี่ นะคะ หนึ่งเจ็ดห้า หกห้า สิบสี่ นะคะ นี่แล้วก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดสิบ สิบสี่ นะคะ หนึ่งแปดห้า หกห้า สิบสี่ นะคะ นี่ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เกรด A สวยๆนะคะ ปีใหม่ๆนะคะ นี่ แบบเป็นชุดก็มีนะคะ ราคาเส้นละ แปดร้อย บาทนะคะ ยางเปอร์เซ็นต์เกรด A สวยๆนะคะ นี่ เส้นละ แปดร้อย บาทนะคะ พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีนะคะ นี่ของ Bridgestone Dunlop Maxxis นะคะ นี่ Firestone นะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ นี่ สวยๆเลย ยางเปอร์เซ็นต์เก๋งขอบ สิบสี่ นะคะ มาใหม่สวยๆนะคะ นี่ ไม่ใช่จะมีแต่ สิบสี่ นะคะ ขอบ สิบห้า สิบหก นะคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ ของเราก็มีนะคะ สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้า ร้านสัญญาการยางค่ะ สอบถามรูปภาพ สอบถามราคาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ ขอบ สิบสี่ นะคะ ลูกค้าถามหาเยอะเลย นี่ นี่ ยางเปอร์เซ็นต์เก๋งกระบะนะคะ เริ่มต้นเส้นละ ห้าร้อย บาทนะคะ ใช้เบอร์ไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ ร้านสัญญาการยางนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ หน้าร้านชัดเจนนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ จะเป็นยางใหม่ ยางเปอร์เซ็นต์ล้อใหม่ ล้อมือสองนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดง offroad สายลุย ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย ยางใหม่เก๋งกระบะ ยางเปอร์เซ็นต์เก๋งกระบะนะคะ มีให้เลือกเยอะเลย แลกเทิร์นได้ต่างจังหวัดจะส่งได้ทั่วไทยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ